เดี๋ยวมืดๆก็ได้เอาลูกมา
ไป
เลยนะครับขอบคุณ
กินไหมกินไหมกิน ฮะ
ต้องรอ
สินค้าดี
50 บาทคูปองหนึ่งใบ
โอเนโดนทารุณ
อุ้ยมันจะก็ปีนอะไร โอ้โหตำข้าวนี่หว่าเนี่ย โอเนนั่งลงโอเนนั่งลง ดีมากเลยลูก
น้องเจ็บไม่ได้
เอา โอเค โอ้ ไปอยู่กับเอวาดิกระโดดยึบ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  เออเหมือนโลกเลยนี่มันดาวเสาร์หรือเปล่าอย่าอยู่ใกล้กันนะ พอพอพอ อ้าวโอเน่ไปอยู่กับวาดิ โอ้ย ตัวจริง ใครบอก
บอกเองนี่แหละ บอกเด้อ
โอ้ว่าพอดรักกัน
ไม่จ่ายเขามานั่งถ่ายรูปกัน
อ๋อ